ยาวไปสิบกิโลครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็นทะเลแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ซึ่ง หมายนี้เนี่ยเพื่อนๆนักตกปลาหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่า จะลองมาแวะสำรวจดูนิดหนึ่งนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาแวะเวียนมากันเยอะหรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมาตกหน้าดินกันนะครับ เป็นตะกร้อหน้าดินนะครับ หรือไม่ก็มายกยอนะครับ ส่วนมากปลาที่ได้ก็จะเป็นพวกปลานิลนะครับ หรืออาจจะมีพวกปลาสวายนะครับ บางทีก็มีปลาชะโดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาดูบรรยากาศกันนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คลองส่งน้ำก็อยู่ ฝั่งทางขวามือนะครับ ก็จะยาวไป นะครับสิบกิโลนะครับ ซึ่งคลองนี้ก็จะมีน้ำทั้งปีนะครับ เพราะว่าเขาจะระบายน้ำลงทะเลนะครับ ระหว่างทางก็จะมี พวกร้านขายอาหารนะครับ ขายน้ำขาย ส้มตำนะครับ ก็ จะมีของกินตลอดทางนะครับเพื่อนๆ ท่านไหนมาก็ถ้าเกิดไม่ได้เตรียมเสบียงมาก็มีมีร้านขายนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ บางคันก็เอารถลงไปจอดอ่าริมคลองเลยนะครับ ก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็กางทาร์ปกางผ้าใบนะครับ กันดงกันแดดได้นะครับ ส่วนบริเวณตรงประตูระบายน้ำนี่ก็ คนก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเปิดระบายน้ำออกไปเนี่ย ก็ ปลาตัวเล็กตัวน้อยอะไรพวกนี้มันก็จะออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางท่านก็จะมาตีอยู่ ตรงทางระบายน้ำนะครับ โซนนี้เพื่อนๆนักตกปลาก็เอารถลงไปจอดกันค่อนข้างเยอะนะครับ มีทุกระยะเลยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ คลองนี้ยาวประมาณสิบกิโลนะครับ ก็เป็นคลองส่งน้ำเป็นคลองระบายน้ำนะครับ จาก กรุงเทพนะครับ ออกสู่ทะเลนะครับ คลองยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ช่วงนี้ก็จะมีทำทางทำถนนอยู่บ้างนะครับ มีปรับปรุงพื้นที่นะครับ ตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เขาก็มา ทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี รถแมคโครแมคโครอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม อย่ามัวแต่มองหมายเพลินนะครับ ดูทางขวาเพลินแล้วก็อย่าลืมดูฝั่งซ้ายมือด้วยนะครับ นี่นะครับ ประตูระบายน้ำนะครับ โอ้เพื่อนๆนักตกปลาอยู่กันเยอะเลยครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครกลัวร้อนกันเลยนะครับ <laughs> ผมขอส่องหมายในรถไปก่อนนะครับ <laughs> เกือบจะทุกจุดนะครับ ที่เป็นประตูระบายน้ำนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆนักตกปลาอยู่นะครับ ด้านข้างเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาน่าจะขยายขยายถนนนะครับ เพิ่มเลนนะครับ เป็นน่าจะเป็นสี่เลนนะครับ เพราะว่าเห็น เห็นเริ่มแบบมีปรับพื้นที่ปรับหน้าตรงหน้าดินอะไรพวกนี้แล้วนะครับ จะมีเพื่อนๆนักตกปลาอยู่ตลอดทางเลยนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่ คิดว่าน่าจะแน่นนะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์นี่คนยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังเบาบางนะครับ แต่ก็แต่ก็มีนะครับ มีมีอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าหมายนี้เป็นเป็นหมายดังต้องต้องบอกว่า เพื่อนๆนักตกปลาหลายๆหลายๆท่านก็แวะเข้ามาแจมนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เครื่องสูบน้ำนะครับ ของ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ เขาจะทำหน้าที่ก็คือสูบน้ำในคลองนะครับ ข้ามสะพานไปนะครับ แล้วก็ไปปล่อยออก ทะเลนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ สะพานส่งน้ำนะครับพอสูบน้ำเสร็จเนี่ยน้ำก็ปล่อยไปบนสะพานข้ามถนนไปนะครับ แล้วก็ไปออกที่ทะเลนะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้คือสะพานส่งน้ำนะครับ จาก เครื่องสูบน้ำเมื่อกี้นะครับเขาจะสูบน้ำจากในคลองนะครับแล้วก็ ส่งน้ำผ่านสะพานตัวนี้นะครับ ข้ามถนนออกไปนะครับแล้วก็ไปออก ที่ทะเลเลยนะครับ สุดยอดมากครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่า ด้านบนเป็นยังไงนะครับ ก็นี่นะครับก็มีร้านขายของตลอดทางนะครับกล้วยทอดไก่ทอดนะครับ ร้านขายน้ำนะครับชาเย็นนะครับ มีตลอดทางนะครับ แล้วก็ มีพวกเอ่อเขาเรียกว่าเป็นบ่อปลาครับบ่อตกปลาอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็มีอาหารขายนะครับมีข้าวขายนะครับ ก็ จริงๆก็ของกินค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับไว้กั้นพวก พวกผักตบหรือเป็นพวกสวะนะครับ ก่อนที่ น้ำเนี่ยจะเข้าสู่เครื่องสูบน้ำนะครับ เพื่อป้องกันพวกขยะอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปในเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆนักตกปลานะครับก็ แวะเวียนกันมาอยู่เป็นประจำนะครับ ยาวไปสิบกิโลครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตรง ที่เขาระบายน้ำออก ทะเลนะครับ ทางเข้าก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เอารถเข้ามาได้นะครับ ส่วนมากก็จะมี นักตกปลาจะมารอตรง ตรงทางออกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ช่วงที่ว่า น้ำจืดนะครับ กับน้ำเค็มผสมกันนะครับ ช่วงจังหวะนี้เนี่ยมันก็จะมีปลาออกมาด้วยนะครับ ซึ่ง ก็จะมีหลายๆท่านก็จะมารออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเกิดปลามันออกน้ำทะเลไปเนี่ยมันก็ตายนะครับ ส่วนมากมันก็จะพยายามว่ายอยู่ในน้ำจืด นะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันนิดหนึ่งว่า จะมีเพื่อนๆนักตกปลาอยู่ข้างในนี้หรือเปล่านะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นปลายทางของสะพานส่งน้ำนะครับ ก็ จะสูบน้ำมานะครับ แล้วก็ข้ามสะพานมานะครับ แล้วก็ ปล่อยออกสู่ทะเลฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็นทะเลแล้วนะครับ นะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่ผมมาเนี่ยเขาไม่ได้สูบน้ำนะครับ เขาไม่ได้สูบน้ำปล่อยออกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่เห็นว่าน้ำเยอะแค่ไหนนะครับ คิดว่าถ้าโดยปกติเนี่ยถ้าเขาสูบน้ำออก ทะเลนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ก็จะมารอตกปลาฝั่งนี้อยู่นะครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆ บริเวณนี้ก็จะเป็น ปากทางของ สะพานระบายน้ำสู่ทะเลนะครับ อากาศดีมากครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาเช็คหมายนะครับ แล้วก็ คิดว่า โอกาสหน้านะครับ ผมอาจจะ มาลอง ตกปลาหน้าดินกับเขาดูบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นวันนี้ มีนักตกปลาหลายๆท่านนี่ก็ได้อยู่เรื่อยๆนะครับ มีปลากินอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าไซส์ปลาเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับ ก็ไซส์ประมาณสัก สี่นิ้วอย่างเงี้ยครับ ประมาณฝ่ามืออย่างเงี้ยครับ ก็โอเคนะครับ ก็ก็ก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งเป็นหมายธรรมชาติแล้วก็ เป็นหมายฟรีครับ ไม่เสียเงินนะครับ <laughs> ข้างหลังผมเนี่ยมันจะมี สะพานด้วยนะครับ มีสะพานเดินออกไปชมวิวตรงนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่า ต้องต้องเข้าทางไหนหรือว่าเขาอนุญาตให้เข้าไปหรือเปล่านะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ